สวัสดีครับพอจะเนี่ยเหมือนเดิมครับเป็ดอีเหลียง ซื้อเพิ่นมาแต่น้อยๆครับสามตัว แต่ออกฟักไข่ใหม่ๆครับตัวละห้าสิบบาทแต่น้อยฟักไข่ได้นี่เบิ่ง หิวด้วยนี่เด่นน้ำ หิวกินอยู่เบิดมือเบิ่งบุญเบิ่งกระเพาะมันหน่อยครับ เต็มอยู่มัน เดี๋ยวจะเอาผักให้กินกินมันมักผัก มักผักในสระ สระอันจอก เอาเด็กๆครับโอ้ละโอ้อาบน้ำกันแล้วเอาผักจอกเอาผักจอกมาเห็บเป็ด
สวัสดีครับ
อืม เอาผักเอาเบิ้งนี่เหลืองกี่แรงมาตามเนี่ยน่ะ เบิ้งเอา เบิ้งอีเหลียง มันจะมากิน เห็นป่ะเบิ้ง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 หลอกมัน เบิ้งเบิ้งหลอกมันเบิ้งเบิ้ง เออ เอาเอา เบิ้งมันอยากครับมันมักกันนี่มันมักผักกันจอกผักกัน เอาบ่ มากินครับเอามาปล่อยไว้
โคตรหิวอ่ะ
ปล่อยในสาไว้ให้ปลาให้หยังแต่ว่าเป็ดเพิ่นมัก แต่มันหิวเพิ่นกินจะเบิดมื้อมื้อเช้าก็เอาใส่ มื้อเช้าก็เอาใส่ ค่ำมาก็มาขอกินแม่น้ำเที่ยงแม่ก็เอาให้อีกพุ่นพุ่น เป็ดอีเหลียงเพิ่นว่าเป็ดไข่ก็เลยลองเอามาเลี้ยงมันมันสิไข่บ่ ผมก็บ่รู้ซื้อมาแต่น้อยๆตัวผู้ตัวแม่ก็บ่รู้นะครับ เจ้าของเพิ่นก็ว่าบ่รู้ก็เลยเอามาลองเลี้ยงเบิ่ง
รอเตาน่ะ
เป็นเป็ดเนื้อก็ได้เป็ดไข่ก็ได้นะครับ
บ่ได้
จะใหญ่ไว้ เบิ่งเอาเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่ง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  ให้ในวัน <laughs> เอาแล้วเบิ่งเอา เอาเบิ่งคนนี้น้อยไม่กินละ เขาเอา
มีแต่ตัวแม่ตัว
แม่ตัวผู้หมุนเบิ่งมันมัก กินจะเบิดมือ ตัวแม่ตัวผู้ ตัวแม่เตี่ยบ่รู้เลย มันก็เบิ่งว่าเป็นนะครับเพิ่นให้มาแต่ของเบิ่งยังบ่รู้ว่าตัวผู้ตัวแม่
ก็กดยิ่งกด
ก็เลยเอามา วันใส่เงี้ยกันเลยใส่เงี้ยข้าวเหนียวบ่เอาไว้ได้ข้าวเหนียวจังได๋ เอา ปั้นข้าวเหนียว ตกปลาพร้อมมื้อนี่เอาเท่งเอาให้เท่เอา ตกคนละคัดก็ได้เนี่ยเอานี่เอาข้าวเหนียวปั้นน้อยๆให้มัน
เดี๋ยวเขาปั้นให้
ครับตกปลา ในสาพร้อม
ได้ตัวติ๊กต็อกเขา
ตกเลย ตกไอ้ นั่นน่ะปั้นน้อยๆเท่งเอาเท่งเอาคันนี้เท่งเอาคันนี้คนละคัน คนละคันเอาเท่ปั้นน้อยๆเออ นั่นน่ะ ตกเบ็ดในสาครับปลาหลายหลายแต่บ่กินแง่เมื่อวานก็ตกไปแล้ว เบิ่ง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 มาเบิ่งเป็ดต่อเฮาเบิ่ง เอามาคัก กับผักเนี่ยเบิ่งเบิ่ง อันนั้นเบิดแล้วที่เบิดแล้ว กอหนึ่งนี่กอนี่ แย่งกันกินกับไอ้ผักเอียงผักไอ้แหนแดงนะครับ ผักแหนแดงอัน ตะไคร้อันเขียวๆนี่ครับ นี่มันมากมาก ตากับประชาชนก็บ่เหลือ มันอยู่ในกระสังปลาผมไม่ได้เอาออกมาครับ เป็ดมากมาก บ่มีก็ให้มันกินอันนี้ไปก่อนบ่ได้ตักเขาเมื่อมื้อเช้าก็ได้ตักเอาสวิงตัก ย่อนเข้าไปข้างใน คำมาเบิดแอดแลดเห็นเบิ่ง
หมูปันไงจะไอ้ ปันไงปันไง
มาคักก่อนเอาแซ่บ เป็ดอีเหลียงนะครับ ผู้ใดเคยเลี้ยงบ่พี่น้อง ตัวผู้ตัวแม่นี่ก็บอกกันนะครับผมก็บ่รู้คือกัน แต่ของเพิ่นขายเพิ่นก็บ่รู้เอามาให้ ก็ได้ซุ่มซื้อไปตัวละห้าสิบบาทตั้งแต่ฝักไข่เพิ่นน่ะตู้ฝักฝักแต่มื้อแรก ฝักมื้อแรกเลยเลยฝักออกมาก็ มื้อสองมื้อก็ได้ซื้อเพิ่นมาเลย เอามาดอมเอามาเลี้ยงไว้ บ่ตายแข็งแรงครับเป็ดชุดนี้ เป็ดแบบนี้แข็งแรงครับเป็ดอีเหลียงแข็งแรงครับตายยากว่าง่ายรถบ่มา ยังยังป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กอยู่เลย บ่เลี้ยงไว้ว่าสิบ่เลี้ยงก็ยังยังอยู่ แข็งแรงครับผู้ใดอยากลองเลี้ยงก็ลองเลี้ยงเบิ่ง โอ้ยเลี้ยงมันสิใหญ่สิไข่บ่จะติดตามเบิ่งกันเรื่อยๆนะครับว่าสิไข่บ่ว่าสิตัวเป็นตัวแม่บ่ <laughs> เพิ่นว่ามันไข่แท้แต่ไข่ใบใหญ่แท้ล่ะเลี้ยงไว้จะกิน กินไข่มัน ครับคลิปนี้ไม่ยังนะครับถ่ายให้เบิ่งเป็ดเบิ่งตกปลาแต่ตกปลารอคลิปหน้า คลิปนี้พออย่างนี้นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ฉันด้วยนะครับสวัสดีครับ